เดินอยู่ ชายหาดพัทยา หลังจากพัทยาเงียบเหงาไปประมาณสองปี ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วแต่ล็อกดาวน์ล็อกอัพเลยแหละ แต่ตอนนี้เริ่ม เห็น หลังจากมาตรการผ่อนปลนมี Test and Go แล้ว ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวหนาตาแล้วนะครับ จากยุโรป อเมริกัน คืออังกฤษ สแกนดิเนเวียน จากประเทศอาหรับก็มีแล้ว คนจีนก็เห็นบ้างครับ อินเดียเริ่มเห็นเยอะแล้วด้วย ครับผม ญี่ปุ่น เกาหลีอะไรแบบนี้ครับ เริ่มพอเห็นแล้วเพราะว่าพัทยานี่ เป็นหนึ่งในเมือง sandbox ไงฮะ ก็คือว่า พอลงเครื่องปุ๊บเนี่ย สามารถมาเที่ยวพัทยาในจังหวัดชลบุรีได้เลย แบบไม่ต้องกักตัว แค่ตรวจตอน ลงเครื่องครั้งเดียว ก็ดีเหมือนกันครับ เนี่ยเริ่มเริ่ม มีอยู่ชายหาด นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมานั่งกันแบบนี้แหละครับ ลมเย็นสบายๆก่อน เข้าโรงแรม ของกินของดื่มเยอะแยะ มีอะไรให้มองเยอะแยะเลยครับผม <laughs> อยู่หน้าเซ็นทรัลครับ น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมจุดหนึ่ง ของเมืองพัทยาเลยที่ค่อนข้างจะ มีกิจกรรมมากหน่อย แล้วก็จะมีซอยบัวขาว ใน Walking ก็เริ่มมีร้านกลับมาเปิดพอสมควรแล้วล่ะครับผม ก็เนี่ยเชิญชวนแวะมาเยี่ยมได้ แวะเยี่ยมเยียนเมืองพัทยาได้ เนี่ยโซนหน้าเซ็นทรัลมีของกินเพียบเลยครับ มีร้านประมาณสิบกว่าร้านอะ อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย อันนี้ฝั่งติดชายหาด แล้วก็อันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ เป็น ทางเข้าเซ็นทรัล ก็มีร้านอยู่ประมาณหกเจ็ดร้านนะครับ ตรงนี้ของกินเยอะแยะครับผม ฝั่งนี้ก็มี ก็มี หน้าเซ็นทรัลมีที่นั่ง ซื้อของมานั่งรับทานได้เลย สบายๆครับผม หน้าเซ็นทรัลเลย ของกินเยอะแยะครับผม เพียบ ทาโกยากิ อาจจะออกแนวๆนี้แหละครับผม แบบนี้ ครับ <laughs> มาชิมได้ครับผม โอ้ น่ากินมาก ไม่แพงครับ ทาโกยากิ ชุดหกสิบบาท มีสามแบบให้เลือกนะครับผม หน้าเซ็นทรัลเชิญนะครับ